โอเคค่ะ ก็สวัสดีนะคะ พี่ๆสมาชิกนะคะในห้องก้าวแรกทุกท่านนะคะ แยมค่ะ นางสาวปิยธิดาสงวนนะคะ เป็นหัวหน้าสาขาเชียงใหม่นะคะ วันนี้ก็มีความรู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เจอกับ พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะ ทางศรีกรุงสาขาเชียงใหม่เนาะ ก็จะมี น้องมิ้งนะคะ มาแนะนำตัวนะคะ แต่ก่อนอื่นจะขอแนะนำตัว แนะนำในส่วนของผู้การคนสวยของเราก่อนนะคะ วันนี้ก็เข้ามาฟังด้วยเนาะ เดี๋ยวขอให้ผู้การได้ทักทายพี่ๆสมาชิก น้อยนะคะ เนาะ เดี๋ยวขอเชิญผู้การสัญญาค่ะ
ค่ะสวัสสวัสดีเจ้าเป็นภาษากำเมืองนะคะก็อ่าขอโทษทีเนาะอ่าอยู่ข้างนอกนะคะไม่สะดวกที่จะเปิดกล้องนะคะแต่ก็ถ้ายังไงเนาะพี่แยมเนาะ
อ๋อสวัสดีเจ้า ค่ะ
อ่าต้องบอกนะคะว่า ทางเราเนาะเป็นตอนนี้นะคะเป็นนิวเชียงใหม่นะคะและ จุดเด่นของเรานะคะแน่นอนค่ะอย่างน้องมิ้งมีโอกาสได้เข้ามาวันนี้เนาะพี่แยมเนาะ ทีมภาคเหนือนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้การทีมภาคเหนือเองหรือว่าน้องสาขาเชียงใหม่เองนะคะงามแต๊ๆนะเจ้าอ่า จุดนี้นะคะไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวเนาะพี่แยมเนาะทางเรานะคะก็อยากจะขอโอกาสพี่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะหรือว่ายังไงนะคะก็อยากให้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะก็ขอบคุณโค้ชนทีมากนะคะที่มอบโอกาสนี้ให้กับทางเราเนาะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ทางศรีกรุงเชียงใหม่นะคะ ชื่อเชียงใหม่แต่ไม่ใหม่นะคะ น้องๆแต่ละคนนะคะ ก็มีประสบการณ์ในการทำงานนะคะ รวมถึงตัวผู้การของเราด้วยนะคะ ก็ยังเป็นวิทยากรนะคะ อ่า วิทยากรในส่วนของการอบรมขอรับต่างๆนะคะ แล้วก็วันนี้มีน้องมิ้งนะคะ มาเพิ่มกำลังพลของเรานะคะ ทางเราก็เลยจะขอแนะนำในส่วนของเจ้าหน้าที่เช็คเบี้ยเพิ่มนะคะ เป็นในส่วนของน้องมิ้งนะคะ เดี๋ยวให้น้องมิ้งแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าโปรโมตตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าการเช็คเบี้ย การทำใบเสนอราคา สามารถอ่าเช็คพี่น้องได้ไหมหรือยังไงนะคะ เชิญน้องมิ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นละ
สวัสดีพี่ๆสมาชิกในห้องก้าวแรกทุกคนนะคะ สวัสดีทั้งสิบเก้าคนเลย วันนี้ อาจจะแต่งตัวไม่สุภาพนิดนึง เพราะว่าวันนี้มิ้งลามาธุระที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อน ชื่อมิ้งนะคะ สุทธินีแก้วร่วมวงค่ะ เป็นพนักงานของสาขาเชียงใหม่นะคะ แต่มิ้งไม่ได้ใหม่ในบริษัทศรีกรุงเลยซะทีเดียวนะคะ มิ้งเองเดิมทีอะค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่การตลาด เมื่อช่วงประมาณที่เข้ามาช่วงศรีกรุงช่วงแรกๆนะคะทำการตลาดอยู่ได้ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะคะแล้วก็ย้ายมาช่วยคุณสุรภูมิก้าวสัมพันธ์ก็คือเฮียติของเราเนี่ยแหละค่ะไปดูแลเป็นงานเคลมงาน อี ดับเบิลยู เป็นอู่อยู่ที่เว็บไซต์ We Can Fix หรือว่าเว็บไซต์ในเครือของบริษัทศรีกรุงนั่นเองก็ทำงานอยู่ We Can Fix ประมาณสองปีค่ะแล้วก็ขอย้ายตัวเองกลับมาช่วยงานเฮียศรีกรุงอ่าเฮียสุรภูมิที่ศรีกรุงสาขาเชียงใหม่เพราะว่าจะได้อยู่ใกล้ๆบ้านด้วยนะคะอาอาจจะใหม่ ใน เรื่องของการเช็คเบี้ยแจ้งงานแต่ว่า ยังอ่าเป็นคนเก่าๆของศรีกรุงอ่ารู้เรื่องระบบ MGM อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆก็สามารถเข้ามาสอบถามมิ้งได้ นะคะที่สำคัญก็คือมิ้งยังใหม่อยู่ยอดมิ้งยังน้อยอยู่นิดนึงเพราะฉะนั้นพี่ๆคนไหนที่มีงานงานด่วนหรือว่างานเร่งหรือว่าจะเป็นงานที่เช็คเบี้ยใหม่ๆโอนโค้ดหรือว่าจะเป็นการแจ้งงานสมัครสมาชิกอะไรทักไปหาเจ้าหน้าที่สาขาอื่นแล้วอาจจะตอบไม่ทันเพราะว่าเขามีงานเยอะแล้ว ก็ทักมาหามิ้งได้นะคะงานยังน้อยอยู่ยังพร้อมตอบไลน์พี่ๆทุกคนอยู่นะคะก็เดี๋ยวมิ้งจะขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ที่เป็น ไลน์ของพนักงานสาขานะแล้วก็ add ไลน์เข้ามาหามิ้งได้เลยค่ะไม่ยากหรือว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยู่บนมือถือนะคะ ลองแกล้งๆกดเบอร์มิ้งดูก็ได้ค่ะเบอร์มิ้งจะขึ้นทั้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรเบอร์เดียวจบครบแน่นอนค่ะเป็นศูนย์ แปด ศูนย์นะคะสอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เก้า ศูนย์นะคะเบอร์มันจะซ้ำๆกันจำง่ายๆ add ไลน์เข้ามาคุยกันไม่ว่าจะเป็นเช็คเบี้ย แจ้งงานงานใหม่งานต่ออายุ นะคะสมัครสมาชิกหรือว่าจะเข้ามาที่สาขาเราสาขาเราก็พร้อมดูแลพี่ๆนะ สามารถ ตรวจสภาพรถที่ตลอของศรีกรุงได้เลยที่ศรีกรุงมีตลอชื่อว่าโชคชัยนะคะตลอโชคชัยนะ สามารถเข้ามา ตรวจสภาพทำพรบให้จบครบได้เลยเราแล้วเราก็รับต่อภาษีด้วยใครอยู่ในพื้นที่เชียงใหม่แวะเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะ
ค่ะ ในนี้มี อ่า พี่ ๆ ที่อยู่สายเชียงใหม่มีไหมคะ? รายงานตัวนิดหนึ่ง อยากรู้เหมือนกันว่า มี มีพี่
อยู่ลำปางครับ
ๆสมาชิกทีม อ๋อ อยู่ลำปางมาเที่ยวที่เชียงใหม่ได้นะคะ
ไปบ่อยครับ
อ๋อ
ชื่อชื่อ
ได้เลยค่ะ
ชื่ออ้ายอะไรอย่างเจ้า
ไม่หันครับ
อ๋อ
อ๋อ ไอหันแวะมาสาขาเจียงใหม่บอยก็ค่ะ
ไปตอนสอบอะครับ เวลามีอบรมต่ออย่างเนี้ยครับ
อ๋อโอเคได้เลยเจ้า
อ๋อ
add ไลน์มิง add ไลน์พี่แอมไวเนอร์เพื่อมีเช็คเบี้ยแจ้งงานอะไรอย่างก็สามารถทักเข้ามาได้เลยเจ้า
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอเนอร์ ก็สาขาเราอะค่ะ ก็คือนอกจากจะมีมิ้งที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เช็คเบี้ยได้แล้วนะคะ ก็จะมีพี่แยมนะคะ พี่แยมเป็นหัวหน้าสาขานะ แล้วก็มีพี่โจ้นะคะ มีพี่เบสนะ แล้วก็มีน้องโสนะคะ ทั้งห้าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลงานมอเตอร์นะคะ สามารถเช็คเบี้ยแจ้งงานพรบที่ใครก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นมิ้งหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นพี่แยมนะคะ ส่วนอีกคนนึงค่ะ น้องไมค์น้องไมค์เป็นเจ้าหน้าที่ non motor นะ non motor นะคะ
เงียบอีกไม่มีลำโพง
ถ้าเกิด
อะไร
เงียบไงไม่มีทีวีดู
เอ่อ ขออนุญาตครับคุณน้อย อ่า ขอบคุณมากครับ
ค่ะน้องไมค์จะดูแลในส่วนของงาน non motor นะคะ ประกันอัคคีภัย ประกันเดินทาง ประกันสุขภาพอะไรใดๆ ก็คือสามารถ add ไลน์ติดต่อน้องไมค์ได้นะคะ ค่ะ อันนี้พี่ๆท่านไหนมีคำถามหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ อืม
ยังไม่มี
ยังไม่มี พี่แยมมีอะไรเพิ่มเติมเสริมเข้ามาไหมคะ
อ่าเดี๋ยวนะคะ
อ่าซันขออนุญาตเสริมได้ไหมคะ
เจ้า
ค่ะก็คืออย่างนี้เนาะถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโซนภาคเหนือเนาะอย่างตอนนี้นะคะอ่าซันเองนะคะมีโครงการนะคะว่าอยากให้เข้าไปให้ความรู้เกี่ยวกับอ่าประกันพรบนะคะถ้าเราเริ่มต้นก็คือให้เข้าไปในกลุ่มนักศึกษาหรือว่าตามชุมชนนะคะทางสาขาเราเนาะยินดีนะคะถ้าจะไปในส่วนของตัวสถานที่เองเลยเราก็ยินดีนะคะหรือว่าจะให้ความรู้ผ่านช่องทาง Zoom หรือว่าวันไหนอะค่ะอยากด่วนเข้ามาก็สามารถติดต่ออ่าพี่แยมพี่มิ้งหรือว่าทางน้องๆสาขาในส่วนของเชียงใหม่ได้เลยนะคะทางเรามีความยินดีเนาะที่จะอ่ามอบความรู้ให้นะคะรวมไปถึงอ่าอย่างก้าวแรกเงี้ยค่ะเราก็ควรที่จะรู้ว่าเออการที่จะก้าวสู่การเป็นนายหน้าได้เราจะมีวิธีการทำยังไงเราจะเริ่มต้นยังไงใช่ไหมคะพี่มิ้งอ่าเราก็จะช่วยพี่ๆสมาชิกเนาะในเรื่องของการ support ให้ความรู้ในเรื่องของตรงนี้นะคะก็ถ้ายังไงถ้าติดตรงไหนหรือว่าอยากให้เราช่วยตรงไหนนะคะก็สามารถแจ้งเรามาได้เนาะทางเรายินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คืออ่าเสริมจากที่ผู้การพูดเมื่อกี้เนาะอ่าถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยมีกลุ่มคนที่แบบว่าต้องการเข้ามาเรียนงานสอนงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอยากให้เจ้าหน้าที่ที่สาขาช่วยดูแล ก็สามารถลองทักเข้ามานัดวันเข้ามาหาเราได้ค่ะ เผื่อว่าถ้าเกิดว่ามีห้องว่าง เราก็เข้ามาเรียนรู้งานที่สาขาเรามีสไลด์มีอะไรให้ช่วยกันดูได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เสริมขึ้นมานิดนึงนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ เพราะว่าในส่วนของ อ่า สา ศรีกรุงสาขาเชียงใหม่เนาะ นอกจากว่าเราจะมีการเช็คเบี้ย อ่า เวลาพี่ๆนะคะ มาที่ศรีกรุงสาขาเชียงใหม่เนี่ย เราจะมีในส่วนของตลอโชคชัยนะคะ เป็นศูนย์บริการตรวจสภาพรถนะคะ อ่า ในส่วนของตลอโชคชัยเนี่ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ที่มีประสบการณ์ แล้วก็มีใบอนุญาตในการตรวจสภาพรถของพี่ๆนะคะ บริการอยู่พร้อมกับพวกเรานะคะ ที่นั่งทำพรบให้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้น้องมิ้งเนาะ ส่งในส่วนของวิธีการเช็คเบี้ยนะคะ หรือว่าแจ้งงานกับพี่ๆเนาะ เอกสารที่เช็คเบี้ยกับพวกเรานะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็จะมีแค่สำเนาทะเบียนรถ กรมธรรม์เดิมปีปัจจุบันนะคะ ใบเตือนต่อแบบนี้เนาะ แต่ในส่วนของรถที่มีอุปกรณ์เสริมต่างๆนะคะ ถ้าอยากจะให้เช็คเบี้ยไวนะคะ ก็อยากจะให้พี่ๆเนี่ย อ่า แจ้งลักษณะของการใช้งานรวมถึงราคานะคะ ของอุปกรณ์เนาะ อ่า อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ว่าโครงแหนบเพลาราคาเท่าไหร่ ตู้แห้งนะคะ คอกโครงตู้เย็น หรือว่าแอร์ อ่า เครื่องทำความเย็น ราคาเท่าไหร่แบบนี้นะคะ อ่า อ่า พี่ๆอาจจะได้ไปใช้บริการสาขาอื่นค่ะ ก็บาง บางที่เนาะ อาจจะแบบว่าส่งใบเสนอราคาให้เลย โดยที่ไม่ได้ถามในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แต่ว่าทางเราเนี่ยช้าแต่ชัวร์นะคะ ก็คือว่าทางเราเนี่ยจะขอเช็คความชัวร์ ก็คือถ้ารถมีอุปกรณ์ตกแต่งก็อยากจะให้พี่ๆแจ้งมาด้วยนะคะ เนาะ เพราะว่าเวลาได้เบี้ยไปปุ๊บนะคะ พี่ๆปิดงานนะคะ เราก็จะได้ช่วย ช่วยกันดูด้วยเนาะ เวลาว่ารถลูกค้าเป็นแบบไหน ลักษณะถูกต้องในการใช้งานหรือเปล่า แบบนี้เนาะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า การแจ้งงานประกัน แจ้งงานพรบนะคะ เอกสารเนาะ ถ้ามาที่สาขาเรานะคะ ไม่ได้เอาเอกสารตัวจริงมา ก็สามารถส่งไลน์นะคะ ถ่าย ให้พวกเราถ่ายเอกสารให้ก็ได้แบบนี้นะคะ เนาะ ค่ะ
น้องแยมยังไม่ได้เปิดกล้อง
ก็คือพูดได้เลยว่า
ครับ
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ครับครับเมื่อกี้น้องแยมไม่ได้เปิดกล้องอ่ะเปิดแล้ว
อ๋อ ขอโทษที่ไม่ได้โชว์หน้าสวยงามนะคะ <chuckles> ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ มา มาพบ มาพบมาเจอกันนะคะ ใครที่ไม่ อาจจะไม่เข้ามาแจ้งงานหรือเข้ามา มา มาหาพวกเรา มาเที่ยวหาพวกเราก็ได้ค่ะ ก็มา ก็ถือว่ามาพบปะกันเนาะ พวกเราก็ศรีกรุงเหมือนกันนะคะ พี่ๆสะดวกสาขาไหนแจ้งงานได้ที่สาขานั้น แต่ยังไงก็ขอฝากศรีกรุงสาขาเชียงใหม่นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็มีน้องมิ้งมาแนะนำตัวนะคะ วันอื่นๆก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ อ่า น้องๆนี่จะขอทางโค้ชนทีว่าจะขอให้ต้องพาน้องๆท่านอื่นมาแนะนำตัวบ้างนะคะ
ยินดีครับยินดียินดีครับยินดีพี่ๆสมาชิกอยากรู้จักน้องๆทุกคนยินดีครับยินดี
<chuckles> ประมาณนี้เนาะ <chuckles> อ่า แล้วก็เดี๋ยวถ้าในส่วนของการเช็คเบี้ยแจ้งงานอย่างเงี้ยค่ะ เอกสารต่างๆเนี่ยแยมจะส่งเป็นไฟล์ภาพให้เนาะว่าเวลาเช็คเบี้ยนะคะ ต้องเอาเอกสารอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ add ไลน์เจ้าหน้าที่ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าจะติดต่อในส่วนของนี้ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของการอบรมอีกทีนะคะ อ่า พี่ๆท่านไหนที่อยู่ในพื้นที่เชียงใหม่หรือใกล้เคียงณตอนนี้นะคะ ก็อยากจะ อ่า ประชาสัมพันธ์ในส่วนของการอบรมขอรับใบอนุญาตท่านไหนที่มีประกัน อ่า วินาศภัยแล้วยังไม่มีประกันชีวิตนะคะ ทางศรีกรุงก็มีอบรมของเชียงใหม่นะคะ เรามีอบรม อ่า ขอรับใบอนุญาตในหน้าประกันชีวิตด้วยนะคะ ที่จะจัดในเดือนสามนี้เนาะ เดือนสามนี้เราจะมีการอบรมอยู่ประมาณ อ่า สี่คอร์ส สี่คอร์สใหญ่ๆเลยนะคะ เออ สามคอร์สใหญ่ๆค่ะ โทษค่ะ ก็จะแบ่งเป็นขอรับชีวิตเนาะ แล้วก็ขอรับ อ่า ใบอนุญาตวินาศภัย แล้วก็ อ่า อบรมต่อใบอนุญาตครั้งที่สี่แบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวส่งเป็นไฟล์ประชาสัมพันธ์ให้อีกทีนึงนะคะ ฝากไปให้สมาชิกในทีมพี่ๆนะคะ โอเคเนาะ ค่ะ
ครับ
อ่า ผู้การ ผู้การโชว์หน้าสวยๆแล้วนะคะ <chuckles> อันนี้คือผู้การสัญญานะคะ ก็ผู้การสัญญานะคะ ก็จะเป็น อ่า ของเรานะคะ แล้วก็เป็นทั้งวิทยากรด้วยนะคะ อ่า พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมาพบเจอกับพวกเราตัวเป็นๆเนาะ จับต้องได้นะคะ ก็เชิญที่ศรีกรุง ศรีกรุงสาขาเชียงใหม่นะคะ ได้เลยเนาะ เดี๋ยวยังไงหนูจะส่งเป็นเอกสารไฟล์ต่างๆ ฝากประชาสัมพันธ์อีกทีนะคะ ในส่วนของการอบรมนะ แล้วก็การเช็คเบี้ยแจ้งงานเนาะ เดี๋ยวส่งเข้าไปเป็นไฟล์ให้นะคะ
ครับ
ค่ะอีกสี่นาทีสุดท้ายซันอยากให้พี่มิ้งช่วยโปรโมตตัวเองอีกนิดนึงค่ะว่าในส่วนของ We Can Fix ใช่ไหมคะที่พี่มิ้งเคยดูแลมาอยู่เนี่ยพี่มิ้งสามารถช่วย support หรือว่าแบบ เพิ่มยอดขายให้กับพี่ๆสมาชิกได้ยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
อ่า ได้เลยค่ะ ก็คืออย่างที่มิงแจ้งไปตอนแรกเนาะมิงเองเนี่ยเคยทำงานในส่วนของ We Can Fix มา ในส่วนของ We Can Fix ก็จะเป็นการเช็คอู่ เช็คศูนย์บริการ เวลาที่พี่ๆอะค่ะ ไปปิดงานขาย บางทีเราเสนอเบี้ยถูกไป หรือบางทีเราเสนอ บริษัทที่ได้ค่าคอมสูงไป แต่ พอเสนอไปแล้วปิดการขายไปแล้ว เราโดนตีกลับมาบอกว่า เอ๊ะ ที่คุณเสนอมาเนี่ยไม่เห็นมีอู่ แถวบ้านฉันเลยนะคะ พี่ๆก็ลองสอบถามลูกค้าก่อนก็ได้ค่ะ ว่าลูกค้ามีอู่ในใจไหม หรือว่าลูกค้าอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหน เดี๋ยวให้มิ้งช่วยเช็คอู่ให้ว่าอู่ที่ลูกค้าเลือกเนี่ย ลูกค้า อู่เนี้ยค่ะแนะนำบริษัทประกันไหนหนึ่งสองสามสี่แล้วเดี๋ยวมิ้งจะเสนอเบี้ยตามที่อู่นั้นๆแนะนำนะคะพอลูกค้าได้อู่ไปได้บริษัทประกันไป เรา firm กับลูกค้าได้แน่นอนค่ะว่าคุณได้เบี้ยอู่ก็จริงแต่ว่าคุณมีอู่ซ่อมแน่นอนอันนี้มิ้งสามารถช่วยเช็คให้พี่ๆได้เพราะว่าในส่วนของข้อมูลตรงเนี้ยอ่าเรายังพอมีข้อมูลอยู่นะคะแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของการ อ่าเรียกรถลากรถสไลด์หรือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอันนี้ค่ะเดิมที We Can Fix ได้มีการรวบรวมข้อมูลจากผู้การศรีกรุงทั่วประเทศเอาไว้ที่ที่เราเพราะฉะนั้นไม่ว่าพี่ๆในน่าจะเกิดเหตุที่จังหวัดไหนฉุกเฉินขนาดไหนนะคะทักมาหามิ้งโทรมาหามิ้งนะคะเบอร์ที่มิ้งบอกไปเลยเมื่อกี้ไม่ต้องเกรงใจค่ะดึกดื่นเที่ยงคืนขนาดไหนถ้ามันฉุกเฉินจริงๆมิ้งรับแล้วเดี๋ยวมิ้งช่วยหาข้อมูลช่วยดึงข้อมูลที่อยู่ที่มิ้งให้นะคะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เก้า ศูนย์โทรมาถ้ามันฉุกเฉินจริงๆนะโทรมาหามิ้งได้เลยค่ะข้อมูลอยู่ในมือมิ้งอยู่แล้วช่วยติดต่อให้ได้ ค่ะ อันนี้รับรองว่าสาขาอื่นไม่มีนะแอบกระซิบเฉพาะในห้องก้าวแรกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะก้าวแรกไปด้วยกันพี่ๆเติบโตมิ้งเองก็เติบโตพี่ๆมียอดแจ้งงานมิ้งเองก็มียอดแจ้งงานเหมือนกันนะคะฝากด้วย
ใช่ค่ะ เราจะ เราจะเติบโตและก้าวไปด้วยกันนะคะ ก็ ก็ยัง ยังไงก็ขอฝากนะคะ น้องๆศรีกรุงโบรกเกอร์สาขาเชียงใหม่ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆ วันนี้อาจจะตื่นเต้นนะคะ อ่า เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้พูดในกลุ่มนานแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ <chuckles> วันนี้ก็จะ เดี๋ยวจะส่งเป็นไฟล์เอกสารต่างๆไปให้นะคะ ทาง ไลน์ อีกทีนะคะ แล้วก็ยังไงก็อยากจะโทรมาพูดคุยกันก็ได้ ไม่ ไม่แจ้ง ไม่แจ้งงานก็ได้ เช็คเบี้ยก็ได้ ทำความรู้จักกันไว้นะคะ เผื่อมีเหตุต่างๆ หรือว่าอยากจะให้พวกเราช่วยเหลือยังไง ก็ได้ยินดีมากๆเลยนะคะ เนาะ
สาขาเชียงใหม่ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆคนในห้องก้าวแรกนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนหมดเวลานะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่
ค่ะ
พี่แมวพี่แมวค่ะ
ะ
ทีมที่พิจิตร
ค่ะ
ที เอส เอ เอ เอ็ม สี่ นะคะ เมื่อกี้
ค่ะ
ค่ะ
ขอเบอร์น้องใหม่ค่ะ พี่จะพิมพ์ในห้อง
ได้เลยค่ะพี่อ่า ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
สองเจ็ดเก้า
ใช่เขาบอกขอเบอร์น้องใหม่เออ
สองเจ็ดเก้า
เออ แล้วน้องใหม่นั่งเฉย
แล้วก็สองเจ็ดเก้าศูนย์ค่ะ
สองเจ็ดเก้าศูนย์
ใช่สองบวกเจ็ดเป็นเก้า
ค่ะ
สองบวกเจ็ดเป็นเก้าแล้วก็ศูนย์ค่ะจำง่ายๆเลย
เข้าไปด้วยกัน
ค่ะ
ๆอ
ค่ะ
น้องอ่า
ืม
มิ้งค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ ถ้าเป็นพี่ๆรุ่นเก่าๆจะเรียกมิงว่าน้องวีเพราะว่าเราจะเจอกันในเว็บไซต์ของ We Can Fix เราจะเจอกันในเพจของ We Can Fix นะคะตอนนี้ไม่ได้ไปช่วยตอบอยู่ในส่วนนั้นแล้วเพราะฉะนั้นทักเข้ามาส่วนตัวค่ะ
เออ น่าจะกินอะไร นี่พี่กา
ในส่วนนั้นอาจจะตอบช้าหรือว่า
ปิดไหมอะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เข้าไปดูเพราะว่าตอนนี้มาดูงานฝ่ายขายเป็นงานหลัก
ตอนนี้เขาคุยกันเราก็ต้องปิดไมค์เพราะมีเสียงเราแทรกเข้าไป
แต่ถ้าพี่ๆเช็คมาทักมาถามเดี๋ยวมิงหาให้ค่ะ
เดี๋ยวตึ้งตั้งตึ้งตั้งเลยมัน
เหนื่อย
เหนื่อย
เมื่อ
ค่ะก็
อ่ะเดี๋ยวนวดให้
เป็นอีแจ๋วอยู่ที่ร้านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาเป็นอีแจ๋วต่อที่บ้านไม่น่าจะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทางโค้ชนทีอีก
เดี๋ยว
รอดละ
ครั้งค่ะยินดี
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวคืนนี้นวดให้สองนาที
แล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ทางโค้ชนทีเห็นความสำคัญของทางศรีกรุงเชียงใหม่เนาะให้ได้มาพูดคุยกันนะคะเนาะ
ถ้านวดแค่สองนาทีก็ไม่ต้องนวดหรอก มันจะกึกอยู่เลยเออ
ครับเมื่อเมื่อกี้เมื่อสักครู่เห็นโค้ชบุ๋มจะเปิดไมค์
สวัสดีค่ะ เคยใช้บริการคุณมิ้งค่ะ ตอนอยู่ We Can Fix นะคะ ตอนนี้เป็น
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ ตอนนี้เป็น We Can Ming ไปแล้วนะคะ ก็ให้ตามไปใช้บริการ
ใช่ค่ะ
คือว่าตอนนั้นอะไหล่ล่าช้าหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ คุณมิ้งเขาตาม้ให้เต็มที่เลย
โอ
นะประสานงาน
อ๋อ โอเค
จนกว่างานจะเรียบร้อยนะคะ confirm นะ เอ่อ
ขอบคุณค่ะ
ไอเรื่องไอเรื่องเขาเรียกว่าหน้าหน้าร้านขายของอะมีคนคีย์ให้เป็นสาขาใช่ไหม น้องมิ้งมาจากหลังบ้านอ่ะ เป็นเป็นงาน service หลังบ้านซึ่งไม่ได้ตังค์นะ แต่เขาก็ทำเต็มที่ เมื่อเขามาอยู่ตรงเนี้ย เขามีจิตวิญญาณของการบริการมาก่อนอ่ะ รับรองว่าเขาต้องทำหน้าที่ได้อย่างดีแน่นอน ก็ฝากน้องคนนี้ด้วยค่ะ confirm ค่ะเขาเขาทำงานยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลย
ถ้าถ้าไม่หลับเขาน่าจะรับสายอะค่ะ
รับค่ะคือมิ้งมีไม่รับสายอยู่แค่ไม่กี่อย่างค่ะหนึ่งก็คือขับรถลงดอยค่ะไม่ได้ยินสัญญาณนะคะอย่างที่สองก็คือไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ค่ะที่เหลือมิ้งจะรับหมดเลย
ปิดไหมยัง กินข้าวยัง
แต่ส่วนมากนี่น้องมิงรับทุกสายค่ะ
กินอะไรไหมเนี่ย
<laughs> รับค่ะ
กินอะไรไหมเนี่ย กินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวส่ง
สวัสดี
สวัสดี
มาเดี๋ยว
ทีม
ค่ะ
สวัสดีของทีมเชียงใหม่นี่ผมก็ใช้ใช้บริการนะกับน้องแบดน้องแบดนะครับ
อ๋อ
น้องน้องน้องแบดจะรู้จักพี่นะครับพี่นุพี่นุนะครับ เคยแจ้งงานเป็นเชียงใหม่แล้วนะครับ ก็เคยเคยเคยมีแจ้งบ้างนะครับ เอานี้ทักทายทักทายครับผมสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีสวัส
ขอบคุณค่
ะ
ดีครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกพี่แบ๊กให้นะว่าพี่นุแวะเข้ามาหานะคะ
ะ
ใช่อยู่ทีมเดียวโค้ชนทีครับผมอยู่ทีมเดียวกัน เอสเค
ค่ะ
เอฟ ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆเนาะอ่ายังยังไม่ลืมกันเนาะยังไม่ลืมสาขาเชียงใหม่นะคะยังไงก็อยากไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าอยากจะขอฝากทุกท่านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากทีมชาวเจียงใหม่ตัวนะเจ้าเนาะ เราแวะมาอู้มาจากันได้นะคะอ่าทางศรีกรุงสาขาเชียงใหม่ตอนเนี้ยอ่าตรงหน้าอ่าออฟฟิศเนาะเราก็จะมีป้ายสวยๆไว้ให้พี่ๆได้ถ่ายรูปกันแล้วนะคะ มีกำแพงที่เหมือนกำแพงอ่าท่าแพเนาะไม่ก็อย่างที่หนูนั่งอยู่ตรงนี้นะคะเหมือนกำแพงท่าแพนะคะพี่ๆก็สามารถที่จะมา
เหมือนพี่แยมไปไลฟ์สดอยู่ที่กำแพงท่าแพนั่นเอง
ใช่ตอนนี้ที่ท่าแพนะคะอ่าก็ยังไงก็ขอฝากพี่ๆด้วยนะคะแวะมาเที่ยวหากันก็ได้นะคะ ยินดีมากๆยินดีต้อนรับค่ะยินดียิ่งแล้วไข่แก้วมาเยือนนะเจ้า
อื
เจ้า
ม
นี้ก็น้องน้องมิ้งมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อืมเบื้องต้นไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะพี่แยมแค่อยากจะฝากไว้ว่าอย่าลืมถ้าเกิดว่า
แขกแก้วบ่ใช่แขกเป็นคนไทย อืม
ไม่รู้ว่าจะทักมาคุยอะไรก็ทักมาหาอู่ได้ค่ะอันนี้เป็นงานถนัดเลยแล้วทักมาหาอู่แล้วไม่ขออะไรแลกเปลี่ยนค่ะพรบมอไซค์สักคันพรบรถยนต์สักสองคันนะคะ
<chuckles>
นิดนึงเป็นกำลังใจให้กันแค่นั้นก็พอค่ะ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญโค้ชนทีนะคะ
ก็ วันนี้ขอบคุณทางสาขาเชียงใหม่มากนะครับขอบคุณขอบคุณผู้การสัญญาขอบคุณน้องมิ้งที่ รับมารับเชิญมาเป็นวิทยากรขอบคุณน้องแยมที่มาช่วยเป็น เอ็ม ซี พวกเราทุกคนได้รู้จักสาขาเชียงใหม่ในมุมอื่นๆนอกจากการ เช็คเบี้ยและแจ้งงานอย่างมากมาย ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่วันนี้เข้ามาฟังกันอย่างล้นหลาม ครับห้องก้าวแรกจะกลับมาพบกับทุกท่านทุกวันจันทร์พุธศุกร์ของเวลาหนึ่งทุ่มตรงเราจะคุยกันสั้นๆนิดนึงเพื่อให้สมาชิกระดับหกที่ทุกท่านรับเข้ามาใหม่ เข้ามาฟังท่านไม่เหนื่อยสอนและสมาชิกระดับหกในทีมของท่านเองจะได้ไอเดียจะได้รู้วิธีการก้าวแรกในศรีกรุงเพื่อก้าวต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ